อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอยู่กันใน ID เดิมนะครับผมก็คือที่มีชื่อว่านักแสดงนะครับผมจุดๆๆละกันเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็บอกเลยว่ารหัสนี้นะครับเป็นรหัสที่สุดมากเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมรอบหนึ่งนะครับผมรหัสเดียวกันนะครับผมก็คือ40ล้านใช่ไหมก็คือเจ้าของเดียวกันนะทุกคนนะแต่ ID นี้นะครับผมที่มีความต่างเลยก็คือวงแหวนนะครับผม100,000 ปีทุกตัวละครนะครับผม คือทีมหลักนะครับน่าจะมีทั้งหมด10ตัวละครนะครับผมที่เอาไว้เล่นหมด10 10นะซึ่งวงแหวนเขานะครับก็เต็มไปที่เรียบร้อยนะครับผม100,000 ปีนะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะทุกวงแล้วนะครับผมแล้วก็ทุกคนแล้วด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งถือโอกาสนะครับผมเฮ้ยวงแหวนเราเต็มแล้วเราก็เลยจะแบบว่ามาดูแล้วกันนะครับว่าวงแหวนนะครับเขาใส่อะไรบ้างนะครับผม เพราะว่าการที่ใส่วงแหวนใหม่นะครับ100,000 ปีนะครับก็น่าจะ reset จากอันเก่ามานะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าทีมเขาจะมีอะไรบ้างนะทุกคนนะซึ่งทีมหลักของเขาณตอนนี้นะครับผมก็จะเล่นอาอินนะครับผมแล้วก็ถังซานนะครับไต้มู่ไปแล้วก็ปากกระเป้าแล้วก็ปีปีตงนะฮะก็เล่นทีมพิษนั่นแหละครับผมไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ครบร่างกันดีกว่าผมนี่ครับผมบอกเลยว่าทีมเขาสุดมากๆกันทุกคนนะตอนนี้เลเวลอยู่ที่242นะครับรวมถึงดาวนะครับผมตันสีทองเกือบหมดแล้วโอ้โหดูดิคือดาวทองเยอะมากๆนะทุกคนนะ และตอนนี้นะครับเลือดอาอินนะครับผม800,000นะครับผมเกือบจะ1ล้านแล้วด้วยคือสุดจริงกระดิ่งแมวมากๆนะครับผมพลังลบอยู่ที่8.6 ล้านนะครับผม แบ่งพรสวรรค์ก็เน้นที่ชำนาญเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับอาอินนะก็สามารถไปดัดแปลงกันได้นะครับไม่ต้องทำเป็นต้องทำตามก็ได้ทุกคนนะสามารถไปดัดแปลงกันได้เนาะ โอเคเรื่องวงแหวนกันบ้างแล้วกันนะครับผมนี่เลยครับผม100,000 ปีทุกวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคือสุดมากๆกันทุกคนนะสำหรับ ID นี้เลยนะครับผมซึ่งวงแรกนะครับผมก็ใช้ฉลามลาดตระเวนนะทุกคนนะก็อันออฟรอพวกนี้ผมขอไม่อนุญาตบอกแล้วกันเนาะแต่ทุกคนแบบว่าสามารถดูได้แล้วกันถ้าผมบอกเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วกันเนาะคือแบบมันจะมีแยกออกมาเป็นออฟรองนะครับผมเผื่อคนที่ไม่รู้นะครับว่าวงแหวน100,000 ปีมันเพิ่มอะไรนะคือวงแหวน100,000 ปีนะครับมันเพิ่มออฟรองแบบนี้และค่าพลังนะครับก็จะเพิ่มเยอะมากๆนะทุกคนนะคือผมบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับ วงที่2นะครับผมมังกรโบราณวงที่3นะครับงูหงอนไก่หางหงส์นะครับวงที่4นะครับผมจระเข้ยักษ์วงที่5นะครับผมตั๊กแตนคมดาบ วงที่6นะครับผมอสูรเกศสีตา วงที่7นะครับผมราชาแมงป่องนะครับผมวงที่8นะครับปีศาจลิงขนขาว วงที่9นะครับผมปีศาจนกฮูก วงที่10นะครับผมวานทะเลลึกนะฮะก็จะใส่วงแหวนแนวนี้เลยนะทุกคนนะก็สามารถไปดัดแปลงกันได้ทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับแนววงแหวนนะฮะก็ไอออฟลองก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมเผื่อทำตามกันได้นะ skill level 27นะครับผมกระดูกวิญญาณมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนมันเหมือนกันหมดอยู่แล้ว แต่ที่ไม่เหมือนน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ลับนะครับผมก็ที่ใส่ให้กับอาอินอยู่นะตอนนี้นะครับก็คือของส้มนะครับผมธนู8ชีพจรนะครับบวก20 1ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ
我将永远守护你。
ซึ่งอาอินนะครับก็เป็นตัวละครที่ถ้าใครจะปั้นนะครับผมก็บอกเลยว่าปั้นคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในเซิร์ฟจีนก็ยังมีคนใช้งานอยู่นะฮะอีกนานมากๆนะครับผมกว่าตัวละครจะมาล้มตัวละครอาอินได้นะครับหรือว่ามาแย่ง meta อาอินได้คือนานมากๆนะทุกคนนะยังไงปั้นไปตอนนี้ก็คุ้มแน่นอนนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมตัวถังซานนะครับผมอยู่สายควบคุมนะครับผมค่าพลังอยู่ที่8 ล้าน 7นะครับผมก็พอๆกับตัวละครอาอินเลย แบ่งพรสวรรค์นะครับก็จะแบ่งชำนาญเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเล่นไปไกลแล้วค่าตรงเป้ามันก็ต้องการเป็นพิเศษนะครับผมกับค่าทะลวงนะฮะ เรื่องวงแหวนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผม100,000 ปีทุกวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคือสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับผมวงแรกนะครับผมหมีดำคำรามนะครับวงที่2นะครับผมตะกแตนคมดาบวงที่3นะครับด้วงพงลึกวงที่4นะครับราชาค้างคาวทองวงที่5นะครับราชาแมงป่องนะครับวงที่6นะครับคังคกเนตรโลหิตวงที่7นะครับผมจระเข้ยักษ์วงที่8นะครับจิ้งจอกสามหาง วงที่9นะครับผมปีศาจนกฮูกวงที่10นะครับผมอสูรเกตสี่ตานะครับผมก็จะแนวนี้เลย อุปกรณ์ตอนนี้นะครับผมอาวุธลับนะครับเขาใส่อยู่ที่อาวุธแดงนะทุกคนนะเป็นธนูเทพจูกัดเลียงนะครับผมก็เป็นการเพิ่ม damage โจมตีให้กับตัวละครถังซานนั่นแหละซึ่งตัวละครถังซานนะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับที่เคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าตัวละครถังซานนะครับเป็นตัวละครที่เก่ง PVP มากๆนะครับและเล่นได้เกือบทุกโหมดเลยก็ว่าได้นะครับผมทำไมถึงบอกว่าเล่นได้เกือบทุกโหมดนะครับเพราะว่า skill ของเขานะครับมีสามารถจับฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับรวมถึง skill ที่3นะครับร่างจิมยานยุทธนะครับจะจับเป็นวงกลมซึ่งถ้าฝ่ายตรงข้ามอยู่ด้วยกันนะครับก็แน่นอนครับผมจับทั้งทีมแน่ๆนะครับซึ่งการจับเวลา3วิหรือ5วิของในเกมนะครับซึ่งผมบอกเลยว่านานมากๆนะครับผมทำให้อาจพลิกแพ้แล้วก็พลิกชนะได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมตัวละครต่อไปนะครับผมไต้มู่ไปนะครับผมบอกเลยว่าไต้มู่ไปนี่ของเขาคือสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับผมเป็นรถถังฝั่งธนดีๆนี่เองนะครับผมพลังรบอยู่ที่11ล้านนะครับผมคือตัวละครตัวเดียวมากกว่าเราทั้งทีมแล้วนั่นเองนะครับผมไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะ เลือดตอนนี้อยู่ที่1ล้านนะครับผมแบ่งพรสวรรค์นะตอนนี้นะครับก็เน้นอย่างเดียวเลยคือร่างกายนะครับผมเอามาทนรับมือรับเท้ารับตีนอะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับผมคืออะไรจะหมัดจะมวยอะไรก็ได้หมดนะครับผมสำหรับไต้มู่ไปนะครับทุกคนนะเรื่องวงแหวนก็เหมือนเดิมนะครับผม100,000 ปีทุกวงเหมือนเดิมนะจ๊ะ วงแรกกันเลยละกันนะครับผมเต่าทมิฬดุดันนะครับผมวงที่2นะครับผมปีศาจนกฮูกวงที่3นะครับอสูรเกศสีตาวงที่4นะครับตั๊กแตนคมดาบนะครับวงที่5ราชาแมงป่องนะครับผมวงที่6นะครับมังกรโบราณวงที่7นะครับนอแรดเกาะเหล็กนะครับวงที่8วานอนสี่แขนวงที่9นะครับหมูจมูกช้างเหลืองวงที่10หมีดำคำราม สุดติ่งกระดิ่งจริงๆนะทุกคนนะเรื่องอุปกรณ์นะครับผมตอนนี้เขาก็ใส่เป็นอาวุธสีแดงนะครับผมที่บวก20นะครับผม1ดาวนะครับก็จะใส่คือยาคืนวิญญาณนะครับเป็นการฟื้นฟูเลือดของตัวเองที่เสียไปนะครับผมทุกๆวินะซึ่งถามว่าโอเคไหมตัวละครตัวนี้ใส่อันนี้ผมก็แนะนำว่าดีมากๆนะทุกคนนะ ซึ่งตัวละครไต้มู่ไปนะครับก็คล้ายกับอาอินเลยนะครับผมเป็น key หลักมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครที่เราควรใช้นะครับผม คือตัวละครอะไรไม่รู้อะแต่ที่รู้อะตัวละครที่หลักๆควรมีก็คือไต้มู่ไปอาอินแล้วก็ปากกระเป้าที่เราควรเล่นนะทุกคนนะ แต่ไต้มู่ไปนี่ทำไมถึงบอกว่าขาดไม่ได้นะครับเพราะเขาเป็นแทงนะครับที่สามารถเพิ่มเกราะนะครับผมให้กับเพื่อนเราได้ด้วยทำให้เพื่อนเรายืนได้อึดขึ้นนะครับผมรวมถึงตัวละครของเขานะครับที่มี skill ทำให้ตัวเองเป็นอมตะด้วยนะครับผมรวมถึงสร้างเกราะให้กับตัวเองและเป็นการเด้ง HP ให้กับเพื่อนๆหรือว่ารวมถึงตัวเองด้วยนะครับผมทำให้เขานะครับยืนได้นานขึ้นนะครับผมรับมือรับเท้าได้นานขึ้นกว่าตัวละครแท้งตัวอื่นนะครับซึ่งแท้งในเกมนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแท้งกึ่ง damage แต่ไต้มู่ไปก็มี damage นะครับผมแต่จะเน้นไปทางแทงซะมากกว่านะครับผมซึ่งสำหรับผมนะครับแท้งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นไต้มู่ไปเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวละครที่4นะครับผมปักกระเป้านะครับผมเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าลงดันโกงมากๆนะครับซึ่งค่าพลังลบอยู่ที่14ล้านนะครับโอ้โหมากกว่าเราทั้งทีมอีกนะทุกคนนะ เลือด 803,000 ครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 78,000 ผมบอกเลยว่าโคตร easy มากๆนะครับผมสำหรับการดันวงแหวนของเขานะครับผมถ้าพลังขนาดนี้นะทุกคนนะคือสุดมากๆนะครับผม แบ่งพรสวรรค์นะตอนนี้ก็คือเน้นแค่พลังนะครับผมทำไมถึงเอาพลังโจมตีให้กับปากกระเป้านะทุกคนนะส่วนตัวผมว่านะครับผมชำนาญผมก็แนะนำนะครับว่าใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็ได้นะครับผมสำหรับปากกระเป้านะเพราะว่า skill ปากกระเป้านะครับข้อดีของมันคือมันจะมี skill ที่สามารถติด debuff พิษนะครับให้ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนนะครับทุกคนนะคือมันจะมี skill อยู่นั่นเองนะครับผมแบบเริ่มเกมมาหรือว่าตัวเองตายนะครับก็จะระเบิดเป็นพิษออกมาประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค เรื่องวงแหวนนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผม100,000 ปีทุกวงนะครับผมวงแรกนะครับผมคางคกเนตรโลหิตนะครับผมวงที่2นะครับผมหมีดำคำรามวงที่3นะครับอาสูรพิษกายพันธุ์นะครับผมวงที่4หนูทลายผานะครับวงที่5นะครับผมกิฟฟินนักล่าวงที่6นะครับผมจระเข้ยักษ์นะครับผมวงที่7อสูรหนามกระดูกนะครับผมวงที่8นะครับวานทะเลลึกวงที่9นะครับวานอนยักษ์ไททันวงที่10หมาป่า2หัวนั่นเองนะฮะ เรื่องอาวุธลับนะครับผมตอนนี้เขาใส่ธนูเทพจูกัดเตียงเหมือนเดิมนะครับเป็นของสีแดงนะครับก็เป็นของที่ควรใส่ให้ตัว damage อยู่แล้วนะครับผมเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครตัวนั้นๆที่ใส่นะครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าปากกระเป้านะครับเป็นตัวละครที่ดันวงแหวนดีมากๆนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรเป็นร่าง2นะครับก็แนะนำเลยครับว่าปั้นปากกระเป้าเลยครับผมซึ่งถ้าลองปั้นปากกระเป้าเป็นร่าง2ปั๊บนะครับคุณจะรู้ความต่างทันทีนะครับสำหรับปากกระเป้าที่ไม่มีร่างเลยนะครับผมรวมถึงที่เป็นร่าง2นะครับใครเก่งกว่ากันนั่นเองนะฮะตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมของทีมหลักของเขานะครับก็คือ ปีปีตงนะครับผมราชาแมงมุมมรณะนั่นเองนะครับเป็นสายหมัดนะครับผมหมัดเป้าเดียวแหละเป็นตัวละครที่ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นด้วยซ้ำนะครับผมเพราะตอนแรกคิดว่าเห็นเขาจะเล่นตุกุโปนะ ถามว่าปีปีตงเล่นได้ไหมเป็นปีปีตงก็เป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับถ้าของเยอะจริงๆนะฮะถ้าของไม่เยอะผมแนะนำว่าอย่าเล่นเลยแต่ถ้าของเยอะนะครับผมบอกเลยว่าไปสุดเลยลูกไปสุดเลยซึ่งพลังลบอยู่ที่ 10,000 นะครับผมเอ้ย 10,000 จะบ้าอะไร10 ล้านที เลือดอยู่ที่ 600,000 นะครับพลังโจมตีอยู่ 56,000 นะครับผม แบ่งพรสวรรค์ก็เน้นไปที่พลังเหมือนเดิมนะครับผมเอาค่าโจมตีให้กับตัวละครปีปีตงนะทุกคนนะไม่มีอะไรมาก เรื่องวงแหวนนะครับผมก็ 100,000 ปีทุกวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวงแรกนะครับที่ขาดไม่ได้คือหมีดำคำรามนะครับผมวงที่2นะครับผมอสูรพิษกายพันธุ์วงที่3นะครับคังคกเนตรโลหิตนะวงที่4นะครับจระเข้ยักษ์วงที่5นะครับผมหนูทลายผา วงที่6นะครับกิฟฟินนักล่าวงที่7นะครับผมอสูรเกศสีตาวงที่8นะครับผมราชาแมงป่องวงที่9นะครับผมตะกแตนคมดาบ วงที่10นะครับผมปีศาจนกฮูกนะต่อไปนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์กันบ้างแล้วกันนะครับซึ่งอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเลยธนูเทพจูกัดเลียงนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ให้ตัว damage อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกเลย ID นี้นะครับผมไม่รู้ว่าเติมกี่บาทนะครับผมแต่น่าจะหนักพอสมควรนะครับดูจากดาวตัวละครนะครับที่สีแสบตาผมมากๆนะครับตอนนี้คือสีทองเยอะจริงๆนะทุกคนนะคือสุดจริงๆทุกคนแบบของจริงอ่ะ คือแบบสุดมากๆนะครับผมซึ่งตัวละคร5ตัวหลักก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับซึ่งวงแหวนก็100,000 ปีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวละครตัวรองกันบ้างละกันนะครับผมสำหรับทีมรองนะครับก็จะมี5ตัวละครนะครับผมก็มีพวกจูจูชิงเสี่ยวอู่ตุกุโปถังเทียนแล้วก็แม่มดสมุทรนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันบ้างละกันเนาะแต่ผมขออนุญาตไม่พูดวงแหวนละกันนะครับแต่จะเป็นการเลื่อนให้ดูละกันเพราะว่าคลิปอาจจะยาวไปนะทุกคนนะโอเคเราเริ่มที่ตัวละครตัวแรกนะครับผมจูจูชิงนะครับผมแบ่งพรสวรรค์ก็จะเน้นร่างกายนะทุกคนนะเอามาแค่ลดเกราะเฉยแหละเพราะว่าจูจูชิงนะครับจะมีดีแค่ เอาไว้ลดเกราะฝ่ายตรงข้ามได้แหละครับผมก็เลยเอาแบบว่ามายืนได้นานขึ้นนั่นแหละครับผมน่าจะเป็นจุดที่เขาคิดไว้แหละครับทุกคนซึ่งเป็นผมผมก็ได้ทำอย่างนั้นแหละ <laughs> ต่อไปนะครับผมเสี่ยวอู่กันบ้างละกันนะครับผมวงแหวนนะผมก็ขออนุญาตไม่พูดละกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้แบบว่าดูทีละวงกันเลยละกันนะครับผมก็สามารถไปดัดแปลงกันได้นะทุกคนนะ ไปดัดแปลงกันได้เพราะว่าผมก็บอกเลยว่ารหัสนี้เป็นรหัสที่สุดอีกรหัสหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมวงแหวนนี่คือแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับผมก็สามารถใครเล่นตัวละครอะไรอยู่ก็สามารถไปดัดแปลงกันนะครับผมแบบใช้ตู่กระโปอยู่ก็สามารถไปลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนดูอ่ะทุกคนเผื่อจะ work ก็ได้นะครับ และเผื่อในอนาคตนะครับเรามีวงแหวน100,000 ปีใช่ไหมเราก็สามารถเลือกออฟลองได้นะครับผมแบบว่ามาดูช่องคลิปของเรานั่นเองนะครับผมเพราะคลิปเราก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า ไม่อยากจะเชื่อนะครับ <laughs> สุดจริงๆ โอ้โห ก็นี่ครับผมสำหรับตัวละครแม่มดสมุทรนะครับตัวละครที่เก่งโหมด10-10นะครับก็ใส่วงแหวนประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวอาจมีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ละกันเนาะเพราะว่ารหัสของเราไม่ได้ปั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโหมด10-10เท่าไหร่นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งสังหารอสูรนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่ 2,450 นะครับผม ตอนนี้ก็สามารถฟาร์มวงแหวน100,000 ปีได้แล้วนะครับผม ทีมหลักในการฟาร์มก็ใช้ทีมเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีทีมอาอินนะครับถังซานแต้มุไปปักเป้าแล้วก็ปีปีตงนะ ก็เล่นทีมพิษนะครับผมแล้วก็เอาไว้จับฝ่ายตรงข้ามนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่าที่มาคุยเรื่องวงแหวนแล้วก็แบ่งพรสวรรค์กับทีมระดับแบบว่าสุดมากๆนะครับผมของ top เซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งค่าพลังลบรวมของเขาอยู่ที่ณตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่54 ล้านนะครับผมก็คือแบบสุดมากๆนะครับผมมากกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าได้วงแหวน100,000 ปีมาแล้วด้วยนั่นเองนะทุกคนนะโอเคครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถติดตามรอได้เลยจ้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.